มรกต ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วินอุบลครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุบลครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็เยอะครับ ปล้ำกับน้องๆในค่ายครับ
คือพวกในค่ายตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มือซ้ายครับฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเสาโท
ครับผม
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูมาครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็ฝีมือครับ เหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามเกมเราครับ
ตามสไตล์เราเลยใช่ป่ะ
ครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่อตกครับ
ออตกเนี่ยเราเจอกับ
ซุปเปอร์เล็ก
เป็นไงบ้าง
ชนะมา
ชนะซูเปอร์เล็กมาวันนั้นต่อย weight เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
อ๋อก็ weight นี้เลย
ครับ
แล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืมสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับผมก็ ครับผม
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
พร้อมครับ
เราวันนี้คู่เอกช่องทูด้วย
ครับผม
อ่าเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ผมไม่ได้นับเลยครับ
กี่กี่ร้อยหลักร้อยนะ
ร้อยครับ ร้อยได้
อืมอ่ะเราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากแฟนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศไทยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หยกมรกต ว.สังข์ประไพครับ มาแลกเสียนาทีให้ดีที่สุดครับ ครับผม
โอเคเขาจะว่าน้องชาย